สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอินเคิร์นครับ กับ Nobody ประกายแสงนตีเราอยู่ในดีพิบัติ Nobody กับศึกดวลฮีโร่ที่เราไม่ได้เห็นกันมานานครับ แต่ว่าเราไม่ได้เอาปู่บอมมาลงนะครับ มาดูกันคู่แรกมาเจอจีน่าวูดครับ จะเป็นอย่างไรครับ มาดูทีมพี่บัตกันว่าจะสุดขนาดไหนนะครับผมสำหรับดวลฮีโร่นะครับถ้าซึ่งเมื่อกี้นำมาก่อนเลยครับณจุดๆนี้เรามีซูเปอร์ลอยดาร์กชายพร้อมกับอัศวินจักรกลนะครับผมแล้วก็มีซอมบี้แมนคอย buff ความเร็วให้พร้อมกับกระบองเหล็กกับซุยริวที่อยู่ด้านหลังจะดูว่าจบไวขนาดไหน มาดูกันครับตรงนี้ครับ แน่นอนครับว่าไปเป็นวัวกูกันมาแล้วจีน่าวูดเปิดมาก่อนเพราะว่าไม่ได้ใส่ set speed ให้กับ
不愉快、消えて。
กับซอมบี้แมนครับน่าจะเอาไปใส่กับโซนิกอยู่ครับตรงนี้ครับโดนฟูยุไคโดนเปิดก่อนบ้างครับพี่บัตจะเป็นอย่างไรบ้างครับตรงนี้ครับจิโกโยจีมาครับยัดหน้ามาจังหวะนี้แรงกระแทกได้ดีอยู่ครับ
不愉快、
เอาละครับแล้วฟูยุไคเฮียเตะสวนคืนกลับไปครับคืนจิตบทขยี้ยัดหน้าไปห้าสิบ
消えて。
みんなが俺の肉体を見ている。
เฮ้ยห้าร้อยล้าน damage เลยวะ มิจี
見ている。
มาดูกันว่าแค่ไล่ ulti ของพี่บัตจะสามารถเอาชนะจินวุฒเลยได้หรือไม่ครับตรงนี้เป็นอยู่ฝั่งสีฟ้าได้แลนได้แลน ulti ก่อนครับใบไม่หมุนวนควงกันมาปาดมาจังหวะนี้ก็ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ปาดกันหน่ำครับตรงนี้ครับ โอ้โหไปเท่าไหร่ปึ๊บไปสามร้อยล้านโอเคโตโจฮิยงครับโอเคไม่มีใครตายครับฝั่งจีน่าวูดครับได้แรงติดสวนคืนกลับมาครับตรงนี้ครับปาดมาร้อยห้าสิบห้าล้านมาก็ต่อครับมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงมาปาดปาดมา สุดยอดครับ
不愉快、
คืนจิตบทขยี้น่าจะจีน่าวูดเนี่ยแหละน่าจะสมเป็นรอบชิงสุดแล้วนะครับผมถึกจัดๆเลยครับตรงนี้
消えて。
ฟาดกระหน่ำครับ ตู้มาอุกกาบาตตกมาโอ้โหพันล้านครับพันล้านครับทงทงฮิยงครับแต่ทีมพี่บัตก็ยังยืนได้อยู่ครับตรงนี้ครับไปมีบุวนควงกันมาครับ เอาละครับมาถึงฝั่งของพี่บัตกันบ้างครับอุ้ยแต่ไม่ใช่ครับโดนลัดเทิร์นมาครับตรงนี้ โดนฟาดมาเปี้ยงมาเจ็ดร้อยล้าน damage ครับโอ้โห
不愉快、
เอาเรื่องจัดๆครับตรงนี้ครับ
消えて。
เอาละครับตรงนี้ยังไงดีฮะตวิแมนลงไปนอนครับแล้วจิโกโยจีต่อด้วยครับตรงนี้ รับแรงกระแทกได้ ดีอยู่ครับยังดีอยู่ครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วมาเจมสีเหลืองอย่างเยอะครับตรงตรงฮิยง ยัดหน้ามาตรงนี้ห้าร้อยล้านตรงตรงฮิยงมายัดอีกทีนึงอ๋อรับแรงกระแทกแบบเบิ่มๆครับโอ้โหแล้วซอมบี้แมนพี่บัสไม่ได้ขยับตัวครับตรงนี้แต่กระบองเหล็กครับฟาดกระหน่ำสวนคืนกลับไปครับเท่าไหร่ครับตรงนี้ก็ยังไปห้าร้อยล้าน damage โอ้โห ลงไปนอนครับสำหรับ
不愉快、消えて。
อัศวินจักรกลครับ ตัวอัศวินจักรกลลงไปนอนครับโดนฟูยุไคเฮียเตะเรื่อยๆครับติโกโยจิมาต่อครับตรงนี้เออคืออย่างแรงครับสองร้อยหกสิบเก้าล้าน เอาละครับซุยริวครับถึงจะติดไม่ยอท้อเลยต้องไล่ ulti สวนคืนกลับมาครับจากการติดไม่ยอท้อครับแล้วก็ซุยริวฝั่งพี่บัตรกระบังมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตมาตรงนี้ ไปยังไปพันล้าน ไปครับไปครับตรงนี้น่าจะไปหมดครับโอ้โหไปหมดครับเหลือกระบองเหล็กตัวเดียวครับอย่างนี้ครับ
不愉快、消えて。
โอ้โห ปาดมาตรงนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับตรงนี้ โอ้โหซูเปอร์ลอยบอกติดไม่ยอท้อเลยแล้วโล่หายมาซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมครับ สวนคืนกลับมาตรงนี้ยังไง พันหกร้อยล้านโอ้โหไปหวันสองไปหวันตัวหนึ่งครับสำหรับสวินสวินจักรกลครับซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมไปติดไม่ยอท้อครับ เอาละครับตรงนี้ยังไงดีครับ เข้าสู่ turn ที่สองครับซอมบี้แมนฝั่งของ เอาแต่ลงไปนอนแน่นอนจากสนามแรงบิดเจอซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำหม่อมไล่ ulti แล้วฟาดกันนำไปยังไปยัง ไปยังตรงนี้ไล่ ulti ไปพันสองร้อยล้านแรงไปไหนตรงทงเคียงไปครับซูเปอร์ลอยจากการไล่ ulti แค่ไล่ ulti เท่านั้นก็ลงไปนอนแล้วครับ มาครับฟาดกันหนำส่วนขึ้นกลับมาสองร้อยล้านสองร้อยแปดสิบล้านซอมบี้แมนลงไปนอนแต่ว่าฟาดขึ้นกลับไปครับฟาดกระหน่ำเท่าไหร่ครับตรงนี้ ก็ยังมาแต่ชึมร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านนะหรือพันเจ็ดร้อยล้าน <laughs> มาครับตรงนี้สวนคืนกลับมาไปยังกระชึมแปดร้อยเจ็ดสิบล้านนะฮะ เอาเรื่องฮะ ตรงนี้ทงทงทงฮิยงครับแต่จบใน turn นี้เลยหรือเปล่าครับ ไปครับตรงนี้ห้าสิบสี่ล้านทงทงฮิยงต่ออุ้ยจบได้เลยครับตรงนี้ติดไม่ย่อท้อครับ อุ้ยไปหวันเลยครับจบภายในสอง turn เท่านั้นครับ โอ้โหจีน่าวูดครับตรงนี้ครับไปดูต่อที่ไตรตันครับไตรตันจะเป็นอย่างไรครับ ไตรตันมาครับตรงนี้ครับ เอาล่ะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งของพี่บัสอยู่ฝั่งสีแดงครับได้เปิดก่อนด้วยครับโอ้โหไททันไม่ได้เปิดก่อนครับณจุดจุดนี้ เอาละครับเปิดก่อนอย่างนี้จะจบตั้งแต่ turn แรกเลยหรือเปล่าครับไปไม่หมุนควงกันมาโอ้โหถึงเหมือนกันครับ ตรงนี้ครับไตรทันครับ
不愉快消えて。
เออจะคืนจิตบทขยี้ครับยัดหน้าไปก่อนครับโอ้โหพันแปดร้อยล้านนะ โอ้โหจิโกโยจิต่อครับเอาเรื่องนะตรงนี้ครับโอ้โหทัตสึมากิฝั่งไททันจะไปหวานอยู่แล้วครับ เอาละครับมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงไล่ ulti จากฝั่งสีฟ้ามาก่อนครับตรงนี้ ซูเปอร์อลอยมันตั้งกระย่ำหม่อม ยัดมาโอเคครับมาไม่หวั่นอยู่แล้วครับ
不愉快消えて。
คืนจิตบทขยี้ยัดมาต่ออีกทีหนึ่ง อ้าวเฮือ ตรงทงคีย่งครับ อู้แม่เจ้าใบมีดหมุนวงควงกันมาก็ยังมาตรงนี้ โอเคครับฟาดกันหน่ำครับตู้ตาบ ไปอย่างตาชึมพันสองร้อยล้าน
不愉快
เอาละครับคืนจิตบทขยี้ครับฝั่งพี่บัสครับไปเท่าไหร่ครับนี่ไล่กันติเฉยๆนะ
消えて。
ซูเปอร์ลอยมันต้องกระย่ำหม่อมครับตรึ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 บแปดสิบโอ้โหแปดร้อยล้านนะ ม้าเหล็กจุกโจมกระทืบลงนะ damage มันไปไปเรื่อยแล้วตรงนี้ไปเรื่อยฮะ ใบมีดหมุนวนควงกันมาครับ เอาละครับตรงนี้ครับฟาดกันหน่ำครับมาดู damage ของการไล่ ulti ครับ ไปยังไปแต่ชุม สามพันล้าน สามร้อยล้านแหละตรงนี้เออมาถึง turn ulti ของกระบองเหล็กครับฟาดกระหน่ำตรงนี้ใส่ซูเปอร์ลอยตัวเดียวด้วยไปยังไป โอเคซูเปอร์ลอยรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับโดนขึ้นจิตบทขยี้ครับเดี๋ยวโดนจิโกโยจีต่อด้วยครับตรงนี้ครับ
不愉快消えて。
จิโกโยจีครับคาซึมากิถึงก็ติดไม่ย่อท้อครับเอาแล้วครับซูเปอร์ลอยก็ติดไม่ย่อท้อครับแล้วไม่ย่อท้อหายมาเจอซุยริวครับตรงนี้ตรงตรงกระยงหมัดมังกรเหินนภาฟ้าลีขิดไปโอ้โหไปหวันสองตัวโดนแถวหลังต่อครับจะรับแรงกระแทกไหวหรือเปล่าตรงนี้เหลือแค่สองเมตรเจนเท่านั้นสำหรับซุยริวครับแล้วซอมบี้แมนลงไปนอนกองกับพื้นอีกทีนึงแล้วโดนแบบมังกรเหินนภาสวนคืนกลับมาณจุดจุดนี้ ก็ยังมาอย่างรับแรงให้ได้ดีอยู่ครับโตโตคิโยงโตโตอิคิโยงโอ้ย ซอมบี้แมนบอกไม่ไหวครับลงไปนอนครับ เอาละฟาดกันหนำจากทางกระบองเลยครับปาดปาด ปาดมาตรงนี้แปดสิบห้าล้านโอเครับแรงให้ได้ดีอยู่ครับ แล้วหมาเหล็กจู่โจมกระทืบลงไปเดี๋ยวเราไปดูรอบชิงนะรอบนี้ก็ one turn kill หรือเปล่าครับน่าจะไม่ one turn kill แล้วครับ
不 愉快消えて。
โอ้โหคืนจิตบทขยี้ครับ ต้องลุ้นครับต้องลุ้นครับตรงนี้ครับเอาละครับซุยริวติดไม่ย่อท้อครับ ติดโกโยจีต่ออีกทีหนึ่ง โอ้มาตรงนี้รีเลือดขึ้นมาแล้วไล่ ulti จากการติดไม่ย่อท้อครับสำหรับซุยริวโดนสนามแรงบิดไปติดไม่ย่อท้ออีกทีหนึ่งม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลง มาปาดมาตรงนี้เอาล่ะกระบองเหล็กเหลือสองเมตรเจมเจอซูเปอร์อลอยโมเมนตัมกระย่ำมอมแต่ปาบปาบปาบไปซุยริวติดไม่ย่อท้อนะฝั่งไททันนะครับจะไล่ ulti คืนกลับมาหรือเปล่าครับ ไม่ไล่ ulti ตรงนี้แล้วเข้าสู่ turn ของซอมบี้แมนนี่ฮะโดนไล่ ulti จากการไม่ย่อท้อกันครับโอ้แล้วไปหวันครับสำหรับม้าเหล็กครับม้าเหล็กพี่บัสโดนฟาดกันหนำครับไล่ ulti มาครับ อัดมาเปี้ยงมาสี่สิบสองล้านครับรับแรงให้ได้ดีอยู่ครับฟูยุไคเฮียเตะครับเหลือแค่สองตัวเท่านั้นครับสำหรับฝั่งไตรตันนะไตรตันยังไงดีครับซูเปอร์ลอยโมเมนตัมก็ย่ำมอม
不愉快消えて。
ยัดหน้ามาตรงนี้เปื้อไปหวานแล้วโดนฟาดกระหน่ำไล่ ulti แต่ทางกระบองเหล็กติด critical ไปยังไปจบเกมเลยหรือเปล่าจบเกมจากการไล่ ulti ครับตรงนี้ครับรอบรองชนะเลิศครับมาสู่รอบชิงชนะเลิศที่เจอบลิงฮะ เจอบลิงฮะ มาดูกันครับตรงนี้ครับบลิงจะเป็นอย่างไรครับบลิงฮะ เอาละครับใช้คิงด้วยครับแต่จบตั้งแต่ turn แรกเลยหรือเปล่าแล้วพี่บ้านของเรา ได้เปิดก่อนมาครับตรงนี้ครับ เป็นซอมบี้แมนครับไปไม่บุกวนควงกันมาครับแล้วเดี๋ยวดูมีไล่ ulti ต่อด้วยครับ เอาละครับไล่ ulti ครับ
不愉快
อูยูไคเฮเตะครับกลืบกลืบกลืบ
消えて。
แล้วก็จิโกโยจีต่อหัวอ้าวหัวโอ้โห อ๋อแล้วฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันที่ สามสิบ นะครับใครจะสุ่มคิงนะครับฝาก ไอ ดี มาให้สุ่มได้นะครับมีคนให้สุ่มเยอะอยู่พอสมควรครับ
不愉快消えて。
มาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับผมจองคิววันที่ สามสิบ เที่ยงคืนเป็นต้นไป
みんなが俺の肉体を見ている。
นะครับสุ่มวันที่หนึ่ง นะครับผมประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้ด้วยรับแค่สิบคิวเท่านั้นไม่เอา
見ている。
login Facebook นะครับเอา login อีเมลเท่านั้นนะครับผมได้มาแล้วหนึ่งคิวด้วยนะครับผมเพราะว่าคนนั้นจะไปบวชนะครับ จะมีคนไปบวชนะครับก็เลยฝากไว้ก่อนนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับตรงนี้ครับแต่โอ้รัชชามาตรงนี้สามร้อยสามสิบเจ็ดล้าน damage ตรงตรงอียงถึงก็โล่หายเลยทีเดียวเชียว เอาแล้ว King Engine ครับโอ้โหฮิวพื้นทีมครับ
みんなが俺の肉体を見ている。
เปิดรอมันตั้มกระยำหม่อมครับมาดูกันครับ
見ている。
เจ้าคนที่ชื่อว่าบลิงนี่ฮะไล่ไล่ ulti กลับมาแล้วไล่ ulti มาปาดมาจังหวะนี้เปรี้ยงมาโอเคครับสี่ร้อยสี่สิบล้านนะ ตรงทรงอียงครับ เอาละครับใบมีดหมุนวนควงกันมาอีกทีหนึ่งฮะ ปาดมาตรงนี้ครับ ม้าเหล็กจู่โจมกระทืบโลมา โอเคครับแล้วยังไงดีครับมาครับกระบองเหล็กฝั่งพิบัติครับฟาดกระหน่ำไปหัวแตกไหมครับตรงนี้ติดไม่ย่อท้อครับโอ้โหตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ
不愉快
โอ้โห
消えて。
มาครับฟูยุไคเฮียเตะครับ เปรี้ยงมาโอ้โหไปหวันหนึ่งตัวครับสำหรับม้าเหล็กม้าเหล็กครับ อัศวินจักรกลครับไปแล้วครับตรงนี้ แล้วโดนคิงไล่ตีมาตรงนี้แล้วเจอซุยริวปิดจ็อบหรือเปล่าครับ โลหายหรือเปล่าครับตรงนี้มาครับซุยริวครับตรงโจยคิยงครับหมัดมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตอาวุธสี่ดาวตรงนี้โอ้โหไปหวันครับ ไปหวันหมดครับบอกเลยโอ้ไปหวันหมดครับเหลือแค่กระบองเหล็กยืนเหงาๆอยู่ตัวเดียวครับ เอาละครับได้ฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กจากฝั่งบิงสวนคืนกลับมาตรงนี้เปี้ยงมารับแรงกระแทกได้ดีอยู่แล้วยังไงดีม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงไปเปียะเปียะโอ้โหไม่น่ารอดหรือเปล่าตรงนี้
不愉快
ฟูยุไคเฮียเตะ
消えて。
กระบองเหล็กใส่ เอช พี นะครับ ปาดมาเหลือแค่สองเม็ดเจมเท่านั้นติโกโยจิสวัสดีอาลี่ด้วยนะครับ ไปครับสนามแรงบิดไปแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงไปอีกทีนึงเปี้ยงเปี้ยง ไม่น่ารอดแล้วแกไม่รอดแน่ซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมกระยำหม่อมตึบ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 เม็ดเจมศูนย์ครับเหลือหลอดเลือดสีม่วงแค่หลอดเดียวแต่ ผ่าน one turn kill ไปได้ครับ โอ้โหเข้าสู่ turn ที่สองหมดครับตรงนี้ครับความสำคัญของกระบองเหล็กครับตรงนี้ฮะ กระบองเหล็กพี่บัสของแท้ครับตรงนี้เจอฟูยุไคเฮียเตะไปจะรับแรงกระแทกไหวอยู่ไหมครับติโกโยจิ
不愉快消えて。
จะติดไม่ย่อท้อเลยหรือเปล่าครับยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ครับโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาสองดอกครับ ใส่ซอมบี้แมนครับอ้าวแล้วมีเฮ้ยปืนจิตโบกยี่จากการไล่ตีอ๋อนี่ไล่ตี
不愉快消えて。
turn แรกครับเอาละครับซุปเปอร์ลอยบอลไม่ต้องกระยำหม่อมครับจะตายตั้งแต่ไล่ตีเลยไหมครับกระบองเหล็กครับตรงนี้ครับติดไม่ย่อท้อแล้วม้าเหล็กจู่โจมกระทืบลงมาเปี้ยงเปี้ยงเอาละครับซอมบี้แมนไบบี้หมุนวนควงกันมาเปี้ยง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 มา
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
จะเรียบร้อยเลยไหมจากการฟาดกระบองเหล็กฟาดกระหน่ำ ตาชึม ปิด job ครับแค่ไล่ ulti เท่านั้นครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บัส Nobody ครับที่ได้แชมป์ศึกดวลฮีโร่ประจำสัปดาห์นี้ครับถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ